ครับ ปั๊มเพลาลอยไม่ทันใจนะครับ เรา มาโมนี่นะครับ มาโม มอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ ใส่วินทดนะครับ นี่นะครับ จะทำเป็น ระบบสูบน้ำโซลาร์เซลล์ ที่ใช้ วินทด กับปั๊มหางนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว เราโมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ลองเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งแล้วก็ จำเชื่อมกับแผงสองแผงนะครับ ไปดูกันว่าน้ำจะ ออกมากออกน้อยครับ ครับ อันนี้ก็เป็น ระบบปั๊มน้ำเคลื่อนย้ายครับ ปั๊มหางนะครับ งาน DIY เรานำ วินทดมาใส่กับมอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ เพื่อจะ ใช้แผงโซลาร์เซลล์2แผงขับ น้ำ3นิ้วนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับ คอยติดตามนะครับ นี่นะครับปั๊มหางของเรา เดี๋ยวเราจะ พันท่อเข้ากับปั๊มหางของเรานี่ครับ นี่คือปั๊มหาง3นิ้วนะครับ เดี๋ยวพันท่อเข้า ให้ติดกันนะครับ เพื่อเขาจะได้ไม่ให้เขาหลุดนะครับ เดี๋ยวไปดูกำลังน้ำกันนะครับ นี่นะครับ มอเตอร์มหัศจรรย์กับเครื่องปั๊มหางครับ ปั๊มหาง เรามา DIY เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ น้ำนะครับ3นิ้วนะครับ ปั๊มหาง3นิ้วปั๊มเราจุ่มอยู่นั่นนะครับ นี่นะครับ นี่เขียน นี่ก็คือมอเตอร์ครับ มอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ หรือว่ามอเตอร์เครื่องซักผ้า เข้ากับวินทดนะครับ แล้วไปดูแผงกันครับ แผงนี่ต่อสายไป นี่ครับ แผงตั้งได้มาตรฐานครับ สะดวกย้ายครับ แผงสะดวกย้าย นี่ครับ แผงมือสอง แผงมือสอง สองแผงแตกๆล้าวๆนะครับ แดดอ่อนๆนะครับ เมฆบังนะครับนุ่น แดดอ่อนๆมีเมฆบังนะครับ ไปดูนะครับ ขอบคุณครับ ครับเราก็จำสายไฟเข้ากับแผงแล้วนะครับ สายไฟเราไปจำเข้ากับแผงอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวมาต่อเข้าเครื่องนะครับ คอยมาดูกันนะครับ